ห้างซุ่นเฮงพลาซ่าเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษ เป็นห้างเก่าแก่ของศรีสะเกษห้างแรกในศรีสะเกษนะครับ ตั้งอยู่บน ถนนกวงเฮงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ห้างซุนเฮงพลาซ่าก็จะมีสัญลักษณ์เป็นดอกลำดวนนะครับ บ่งบอกว่าเป็นห้างของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง ภายในห้างก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร มี ATM ของกรุงศรีมี KFC มี ATM ของธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยนะครับ อยู่ ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ ห้างซุนเฮงพลาซ่าตั้งอยู่บนถนนกวงเฮงอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนี่ก็เป็นถนนกวงเฮงนะครับ